สบายดีตอนแลงๆ พี่น้อง หลังจากที่ไปเบิ่งเขาเจ้าไถสิปลูกมันแล้วก็ปลูกหญ้าเนาะพี่น้อง สิมากินหมากตาลกันแก้เมื่อย เพราะว่าไปปลูกหญ้านำเอื้อยแล้วก็เมื่อยแฮง โอ้ ผู้สาวกรุงเทพฯ Hello, what's your name? โอ้ย ขอย้านมีด <laughs> มาเด้อผู้สาวกรุงเทพฯ มากินหมากตาลพี่น้อง อยู่แคมวัดนี่ล่ะ
เป็นหยังล่ะ อ้าว เป็นตาสิได้กินคือสิบ่เอื้อ
เขาก็บ่ฮู้คือกัน <laughs> โอ้ย คุณพี่จิ๋ว ข้างกำแพงนี่มันก็กินได้อยู่นะ หาอยู่หากินแคมๆ วัดนี่ล่ะพี่น้อง บ่แม่นของวัดเด้ ของอันทุ่งนานี่ล่ะ แต่ว่าเฮาสิกิน เพราะว่าเจ้าของเขาก็บ่อยู่ เพราะฉะนั้นแล้วบ่าวจิ๋วเป็นเจ้าของเอง <laughs> กอหมากตาลเลยพี่น้อง ปุ่ม โอ้ กออีก มันอ่อนหรือมันแก่ก็ยังบ่ฮู้เลย เอ้ย นี่ กินหมากตาลลอยแก้วเด้เนาะพี่น้อง คือสิแซ่บ นี่แหละพี่น้อง บรรยากาศค่ำๆ มื้อนี้กันเนาะ อยู่ในบ้านนาพวกเฮา อยู่แคมวัด เข้าใกล้บ่ได้ ย้านพี่จิ๋วฟาดลูกตาลใส่หัว ฮึบ ฮึบ พึ่ม โอ้ ลงอย่างหนักหน่วง จักอ่อน จักแก่ จักหยัง เกาะอย่างเดียว
นอนอย่างเดียว
เอาตัวนี้เด้ซะ
ตัวไหน
แซงแคมอันโบสถ์นี่
โอ้ย กินแต่ซะก่อนก็
เอาซีมก่อนบ่ เอาซีมกะซีมซะ เกาะนะพี่อยู่นะ ทาทั้งหัวทั้งก้นครับ ทั้งหัวเลยเนาะ
ทั้งหัวเลย
แก้เมื่อยพี่น้องเอ้ย มาแต่ปลูกหญ้า
ปลูกหญ้าใช่
ปลูกหญ้าของเอื้อย
ปลูกเทิงพุ้น
แม่นแล้ว โอ้ย อ่อนพอดีเฮ้ย หั่นพี่จิ๋ว หั่น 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 แต่ว่าตอนปลูกหญ้าบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย มันฮ้อน โทรศัพท์ก็ฮ้อน คนก็ฮ้อน ยังมีไอ้นี่เลยบ่ได้ถ่าย เด้เฮ้ย
ฮ้อนพอดี
พอดีบ่ ผ่าได้ไหม ตัวผู้ผ่าเป็นนะ เฮาน่ะบ่เป็นเด้ เป็นแต่กินเด้
หาเว้า
เนาะพี่น้อง เป็นแต่กินเด้ข้อย
ผ่าแต่ก็ว่าเดียวนะ
แม่นอยู่
อ๋อ เอิ้นฉันก็ผ่า
นี่ บ่แม่นเราอันนี้เนาะ
ได้
โอ้ ผ่าหมากกะบกเฮ้ย
ไหนมันแก่ติ มันแก่ติ
ตัวใดซะ
โอ้ เกือบแก่
เขาก็ว่าแก่บ่
กูกินก่อน
ซิมพี่น้อง แก้เมื่อย โอ้ เพิ่นละบ่ได้มีดเว้ย
แข้วหั้นได้เชาะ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 
โอ้ย แข้วข้อยสิบ่หลุดอีกบ่ ย้อนลูกตาลนี่ล่ะ
โอเค
อุ้ย น้ำเหี่ยว
น้ำหยังเหี่ย
ยำลูกตาล โอ้ พอดีแซ่บเลยพี่น้องเลย สดๆ จากต้น
คักๆๆ พี่น้อง
มื้อนี้กับบ่าวจิ๋วก็บ่ได้ออกไปพุ้นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นไปส่งหลานเพิ่นไปกรุงเทพฯ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว น่าจะใกล้ถึงแล้วมั้ง หลานชาย
แล้วก็ไป
กระตร่อม
แล้วก็ขึ้นรถ
เอาขึ้นรถบ่
ขึ้นรถลง 2 โมง
เพราะว่าหลานชาย
เพิ่นฮอดง่ายเด้
เที่ยงคืนพุ้นแล้ว บ่แม่นกรุงเทพฯที่แท้จริงดอกพี่น้อง โคราช
โคราช
มา ยำลูกตาลกันเด้อ โอ้ย ครับคือ
โอ้ย ผ่าบ่เป็นเลย โอ้ย
ลูกตาลนะ เอาไปเฮ็ดหวานพี่น้อง แซ่บ แต่ว่าเครื่องมือเฮามันยังบ่มีครบ คือมื้อก่อนน่ะ บ่าวเอื้อกับบ่าวจิ๋วพากันซื้อหวานจากฝั่งไทยเนาะ เพราะมีตลาดจากฝั่งไทยเพิ่นละ เอามาซอยไปผสมเด้พี่น้อง แล้วก็ปรุงเพิ่มจักหน่อย โบ้ย พี่จิ๋วบอกว่าคักขนาด
คักเลยพี่น้อง
แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดอีกเนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้ซื้อหวานอีก เดี๋ยวไปเก็บลูกตาลมาโฮมกันก่อนพี่น้อง แล้วก็จะผ่า เฮาบ่มีจานใส่เลยเนาะ เดี๋ยวให้กุ้งเอามาก็ได้ กุ้ง ขอจานแหน่กับมีด จานกับมีด
จานดาวเทียมเด้อ
เดี๋ยวให้กุ้งเอามาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวไปเก็บก่อน ให้พี่จิ๋วผ่าถ่า
แก่บ่
บ่แก่ดอก
แก่บ่ แก่บ่
เบิดแล้วนี่
เบิดแล้ว เก็บมาเบิด
อ๋อ พี่จิ๋ว ดอกแขวหลุดอีหลี
นั่น แขวเวียดนะเนาะ
แขวเวียด แขวเวียดหลุดเบิด กินดอกแขวไปแล้วสองเล่ม เซ็งเด้
เอาว่าเนาะตัวนี้
ตัวนี้นะ
โอเค
โอเคดอก
โอเค จิกลง
แก่บ่ โอ้ย สำหรับคนมีแขวกินได้ เว้ย ดอกแขวข้อยหลุดอีกแล้วพี่น้อง กินแต่ดอกแขว เบื่อเด้ ทางนี้ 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 นี่ สี่ เรียบร้อย ยังบ่ได้ไปหาหมออยู่
โอเค
คือสิกินบ่ได้พี่น้อง กินเป็นลูกมันยังบ่ได้ นอกจากว่าเมือซอยบางๆ จั่งสิกินได้ เพราะว่าดอกแขวหลุด <laughs> เดี๋ยวรอกุ้งมาก่อนพี่น้อง เดี๋ยวให้บ่าวจิ๋วผ่าไปพางๆ นะพี่น้อง
แก่นะ
แก่บ่ แก่ก็บ่เอาเฮ้ย เดี๋ยวรอกุ้งก่อน กุ้งมาแล้วจ้า หนูมัน ถ้ากินหมากตาล สวัสดีป้าลุงเร็ว
สวัสดีป้าลุง
เออ เฮ้ย ตาสิได้กินขนม เพราะว่าเจ๊กุ้งเพิ่นกำลังปอกพี่น้อง โอ้ย กุ้งอยากกินหวานเด้
โอ้ย
อีหลีดะ
เขาบ่ได้คิดย้านเบาหวานเขากิน ข่อยแฮงนักหวานเลย เขาบ่ได้เบาหวาน
แม่นบ่
แม่ข่อยดอก
เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ พี่จิ๋วกำลังกอเพิ่ม เพราะว่าบ่เอื้อไปกอมาซิมเบิ่งลูกหนึ่งเลย
โอ้ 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 เขาวัด
ปื้ย เขาวัด
อุ้ย บ่แม่นเป็นของวัดซะบ่
พี่จิ๋วกอเพิ่มพี่น้อง ฮึบ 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 อย่าเกี่ยวขาดกับพ่อพูด อุ้ย เขาวัดอีกแล้ว
จวนุกมาเลยจ้ะ
จวนุกมาแต่ไสเดี๋ยวนี้ จวบมาเพิ่มอีกแล้วเหรอ
อายชาลิกนี่
เหรอ เออ ก็เดี๋ยวเขาเก็บเว้ย
เอาเก็บก่อนนะ
เก็บให้พี่จิ๋วพัน เมื่อย สาวแพตตี้มาแล้วจ้า
โอ้ย อย่ามาถ่ายขอได้ขออายเขา
<laughs> ไม่ต้องอายหรอก กลับไปถึง
ไปใช้พี่
กลับไปถึงไทยเมื่อไหร่ก็แชร์ให้เขาดูบ้าง
ว่ามีชีวิต
ว่าแพตตี้อยู่ตรงนี้นะ
เบิ่งว่าฉันเฮ็ดชีวิตอยู่นี่ ในใจให้กินแน่ อันนี้มันเอาออกได้อยู่
บ่ได้ พี่มาจิ้มมาอยู่พี่
เอาไปกินน้ำไอเจียว
แพท นี่ มาโลดหน้า ไม่ต้องอายกล้องหรอก
อายมาเด้อคันอยาก
เอิ้นเอาผู้บ่าวบ่
อุ้ย เดี๋ยวมาถ่ายเอาข่อยนะ ข่อยหลังอาย
โอ้ย จักสิอายหยัง คือผู้สาวกรุงเทพก็ได้
ไปเป็นคนได้ให้คนอื่นเลย ว่าแล้วสาวกรุงเทพคือเห็น
หมายสาวกรุงเทพอิหยังก็ อัน
สาวเลี้ยงงัว
เออ สาวเลี้ยงงัวก็ได้สาว
หมู
จักมื้อสิลงเนอะแพท
มื้อวันคาน
วันคาน
จะใส่มา
บ่รับพนักงานบ่
เด้
หืม บ่รับพนักงานบ่
โตน่าสิไป
คืออยู่บ่เนาะ
บ่คือดอก พอดีกินอันนี้นะ เอา
พอดีตอนนี้ มีอยู่คน
เบิ่งสิกินที่ไข่เกลือเต็มเกลือเลย
โอ้ย ไผก็คือกันนั่นแหละ แห้งไปปลูกหญ้าเฮาก็มานี่
ไปเบิ่งเขาปลูกมัน
อันนี้ไปปลูกหญ้า
<laughs> ไปให้กำลังใจเขา อีที่ว่าจะคือเจ้าสิบ่เมื่อยอะ แพ้ก็เบิ่งกัน
<laughs>
ย่าไม่ว่ากูนั่งซื่อๆก็สิเมื่อย
อันนี้ก็ไปเบิ่งเขาปลูกหญ้า
เขาปลูกอยู่ไสเฮ้ย
อันของเอื้อเนานะ
ได้ไปปลูกของนั้น
ไปปลูกหญ้าให้เอื้อเนา เพราะว่า หึ
อันนั้น
เอื้อเนา
เอื้อเนา เอื้อเนา
อันแล้วอันนั้นขึ้นบ่
อันนั้นขึ้น เตี้ยขึ้น บอยขึ้น
เฮ้ย ไปหาเห็ดอยู่มื้อแลง
โอ้ย คือเมื่อยแท้ บ่ได้ไป ไปก่อนมื้อวันศีลดับนั่น ได้เห็ดดอกเดียว อย่าเว้า แล้วก็พากันเยืองแมงขนุนมาคั่วกิน
ข้อยไปกับอีแม่กลางเว็นน่ะ ข้อยว่า โอ้ย แม่เอ้ย ข้อยอยู่เฮือนเป็นยังดีนะ ได้หน่อไม้หน่อเดียว
ไปได้แม่มาเยืองแมงขนุนมื้อแลง
บ่ บ่ ฮ้อน
บ่ ฮ้อนๆ อีก
ยากลูก ลูกก็สิว่าไปหาผู้บ่าวแล้วกันไป
<laughs> เนี่ย เฮาก็เว้าว่าผู้สาว เพราะว่ายากลูกอีกแล้ว
ลืมข่าวว่าอัดคลิปเนาะ
ผู้สาวลูกหนึ่งสิว่า เออ เนาะพี่น้องเนาะ
ผู้สาวเบอร์ 1
เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่โคราชพี่น้อง เป็นเด็กเสิร์ฟร้านอาหารแม่นบ่ไอ้แพท
เชฟ
เป็นเชฟแล้ว โอ้ เลื่อนขั้นแล้ว
เชฟพอเลย เชฟกระทะพัง
<laughs> ไปอยู่โคราชจ้า ร้านอยู่ตรงไหนจ๊ะ พิกัดร้าน
ปัญญาคาเฟ่ ปากช่องค่ะ เขาใหญ่
เขาใหญ่
เขาใหญ่ปากช่อง
ไผอยู่แถวนั้นก็ไปอุดหนุนเพิ่นแหน่เด้อจ้า เพราะว่าเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานอยู่พุ้นได้หลายปีแล้ว กลับมาเยี่ยมยามถามข่าวทางบ้าน แล้วก็มากินเห็ดปวกพร้อม
กลับมายามญาติ
กินเห็ดปวก กินเห็ดปวกมันสะใจซะก่อนเด้อจังลง
มันเบิดแล้ว
<laughs> ยังอีกชุดหนึ่ง
มันก็บ่ทัน ก็ยังว่าสิลงแต่ว่าทัน
บ่ทันแล้ว
เขายังได้อยู่ดะ เขายังพอได้อยู่ดะ มื้อเช้านี่เขาลอยไปหาก็
ก็เอื้อบ่ได้ไปหานอกจากซื้อกิน
เออ ก็ซื้อกินให้มันหนำใจจังลง ซื้อกินให้มันหนำใจจังลง
ลงพุ้นน้ำแพงบ่
อยู่พุ้น
พุ้นก็เอื้อก็ได้คือกัน
แน่ มันก็บ่แซ่บคือบ้านเฮาเฮ้ย
ก็บ่แซ่บ เออ ได้อยู่พุ้นก็ขาย
เห็ดปวกอยู่พุ้นบ่แซ่บคืออยู่พี้ว่าซั่น มันแม่นอยู่เออแพท
บ่แซ่บอีหลี
เป็นอันใด
มันหอมซื่อๆ แต่มันบ่มีรสชาติอะไรเลยอะ
เหรอ บ่หวาน
ใช่
บ่แซ่บ บ่นัวคือทางบ้านเฮาเนาะ
เอื้อน่ะได้แต่ขาย
เออ
บ่กิน
ลงเพจขาย เฮ้ย บ่เคยกิน กินละเล็กละน้อยนี่แล้วก็ย่ากินเทื่อเดียว
มันบ่แซ่บ
ถ้ามันคือบ่กิน โอ้ย เอาเงิน 300-400 มาซื้อแนวอื่นกินดีกว่าว่า
<laughs> เนาะ แม่นเด้อเฮ้ย
ซื้อหมูกระทะกิน ซื้อหมูได้ตั้งหลายโล
เออ
โอ้ย ปีว่างหันนะ หมู่เดียวเลย เอื้อข้อยขายได้ 700 นะ
ป๊าด โอ้ย มันออกเลย เดี๋ยวไปเอากระซามกัน ขนมกรุงเทพฯ เนาะ เนาะ เออ อยากกินขนมกรุงเทพฯ
ตาลให้กินก็ได้
ลูกตาลก่ออยู่เนาะ
ลูกตาลก่อเองยังไงก็มักตาลให้กินก็ได้
ฮะ
เด้ เขากินเป็ด
จังว่า
อ่อนแต่ว่า
ฮะ
เขากินเป็ดอยู่ ไปกินเป็ดนำเขาไป
โอ้
ไปไหม
ไม่เป็นไร
เอา ไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไร
เอาเลยนะ
การในเฮือนเอื้อย
เอาลงมา
เออ ไม่เป็นไรปะ
ไปไหม
เยอะ ไม่เป็นไร ไป
ไม่ เขามีอันนั้นด้วยนะ
มีอะไร อ๋อ ได้ อยากกินน้ำต้ม อยู่ดีๆ นะ อยู่แคมทางเนอะ
อยู่ในเฮือน
อ๋อ โอเค เพราะว่าเมื่อวานนี้ข้อยเห็นอยู่
โอ้ย แม่ใหญ่เอา
บ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง เพราะว่า
เอาเลย
น้ำท่อมทางลาวนะเพิ่นจับ เพิ่นบ่ให้กิน แต่ทางไทยน่ะถูกกฎหมาย แต่ทางลาวผิดกฎหมายเด้อพี่น้อง
คนนึงแล้ว
เออ
เฮ็ดแฮงเลยนะ เกี่ยวเขาหักเลย
โอเคพี่น้อง เดี๋ยวจิ้มอีกสักบาทสองบาทก่อนพี่น้อง ปลูกอยู่นะบ่ ผมบอกเอาซองนะ พู้น บรรยากาศตอนค่ำนะพี่น้อง พากันมากินลูกตาลกัน
เพิ่นแก้ตู้แก้
หลายๆ คนกะเข้ามาโฮมกินลูกตาลนำกันนะพี่น้อง เพราะว่าเอื้อยแพทเพิ่นกลับมาทางไทยแล้ว โอ้ กล้องก็คือวูบวาบวูบวาบอยู่เนาะ เพิ่นมาแต่ไทยแล้วก็เลยเอิ้นเพิ่นกินลูกตาลนะพี่น้องเนาะ แบ่งปันกันกินนะพี่น้อง ฮะ
เพิ่นเกิดมานี่บ่เคยกินหมากตาลเลย
เฮากินจนดอกแข้วเฮาหลุดเท่าใดดอก โอ้ย อีหลีเด้
อยู่มีผู้ปอกตาลให้เพิ่น
นี่บ่ เดี๋ยว ทางในน่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่
แม่ดอกเจ้าไปถอนออกเลยเด้อ
บ่ได้ดอกมันนั่นน่ะ ดอกแข้วนั่น แก่หรอก เราลากมากลับกันดีกว่า
เราลากมา มันไม่แก่หรอก
โอเคพี่น้อง ได้ลูกตาลกันมาแล้ว สิพากันเฮ็ดหวานกินนะพี่น้อง แต่ว่าก็คลิปนี้ก็สิขอลงก่อน
ลูกตาลลอยสามนะ ไม่ใช่ลอยแก้วนะ
เอาขาสักครู่มากวนๆ แล้วก็สิเอานี่ลงไปลอยเนาะพี่น้อง แต่ว่าคลิปนี้ก็สิลงก่อนละกัน บ่สุขสุขคน เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง โอ้ แม่ใหญ่มีโชว์นะ วันนี้มีโชว์
ว้าว มันแม่นยายจีนแล้วเนาะแม่ใหญ่
เนาะบ่าวจิว
สบายดี ข้อยก็โซ่กัน
ไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปต้มหวานกันเนาะ
แล้วก็เอาเตามาดังไฟ